เชิญค่ะ
คุณตองคะ นี่คือพนักงานคนขับรถคนใหม่ค่ะ คนเก่าเขาลาออกไปแล้ว และต่อไปเนี้ย เอ่อเขาจะมาเป็นคนดูแลเรื่องการขับรถให้คุณตองนะคะ
ต่อไปถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่อ่ะ เธอต้องดูแลตัวเองดีๆนะ อ๋อจริงสิ นี่ เรามีสร้อยจะให้เธอด้วยนะ อันเนี้ยมันเป็นสร้อยคู่กันเลยด้วย เราจะให้เธอไว้อันนึง อืม เราหวังว่าสร้อยเนี้ย มันจะอยู่กับเธอ แล้วก็ดูแลคุ้มครองเธอไปตลอดนะ ใส่ให้
สวยมากเลยอ่ะ
เก็บไว้ให้ดีนะ
มันติดกันได้
ผมตามหาคุณมาตั้งนาน ไม่คิดเลยว่าจะกลับมาเจอกันที่นี่
ต่อไปเวลาคุณขับรถ คุณต้องคำนึงถึงความปลอดภัยให้มากที่สุด พูดให้น้อย ทำงานให้เยอะมากๆ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ผมไม่คิดเลยว่าเราจะได้พบกันอีก แต่ตอนนี้เราอยู่กันคนละโลกกันแล้ว
ป่ะ งั้นเราไปกันเถอะ
ครับ
ไปก่อนนะคะคุณตอง
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ พอดีว่าฉันอยู่หน้าตึกบริษัทลูกค้าแล้วอะค่ะ คุณช่วยส่งคนขับรถมารับฉันหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณตองครับ
อ้าว นี่อย่าบอกนะคะว่าคุณรอฉันอยู่ข้างล่างตลอดเลยอะ
ใช่ครับ ผมรอคุณอยู่ตลอด ผมเห็นว่าที่เนี่ยมันเปี่ยวนะครับ
นี่แสดงว่าคุณยังไม่ได้ทานข้าวเลยใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับคุณตอง ผมกลัวว่าคุณเนี่ยจะรีบใช้รถ ผมก็เลยรีบมาหาคุณนะครับ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ฉันพาคุณไปทานข้าวก่อนไปค่ะ
ไม่เป็นไรครับ งั้นคุณตองเชิญขึ้นรถก่อนดีกว่าครับ เรากลับบริษัทกันก่อน
งั้นก็ได้ค่ะ
เชิญครับ
แล้วไอ้ไซต์งานก่อสร้างระยะที่สามเนี่ยมันเป็นอะไรคะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมถึงยังเริ่มงานกันไม่ได้สักทีอะคะ ผู้รับผิดชอบของพวกคุณเนี่ยไปเรียกมาเลยนะคะแล้วคุณก็รีบเรียกผู้จัดการมาด่วนเลยนะคะ
คุณตองครับ แดดมันร้อนนะครับ คุณดื่มน้ำแล้วก็ใจเย็นๆก่อนนะครับ คุณไปรอในรถก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวถ้าหัวหน้ามาแล้วเนี่ย ผมจะเรียกให้
ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะจริงๆฉันชินแล้วอะค่ะ
คุณตองครับ แต่ตอนนี้แดดมันร้อนนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ดีต่อสุขภาพของคุณตอง ผมว่าคุณตองเนี่ยไปรอในรถดีกว่าไหมครับ เดี๋ยวผมจะรอหัวหน้าให้เอง
ขอบคุณค่ะ
ร่มครับ
อ้าว นี่ทำไมคุณยังไม่กลับอีกอะคะ
ผมรอคุณเลิกงานครับ
โอ้โหคราวหน้าคุณไม่ต้องมารอฉันแบบนี้แล้วนะคะมันจะเย็นจะมืดอยู่แล้วอะเสียเวลาคุณเปล่าๆเดี๋ยวฉันขับรถกลับเองได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับ คุณเป็นผู้หญิงเนี่ย แล้วมันจะมืดแล้วด้วย มันยิ่งอันตรายนะครับ อีกอย่างผมเป็นคนขับรถของคุณนะครับ เชิญขึ้นรถนะครับ เชิญครับ คุณตองครับ คุณตองครับ ขอโทษนะครับที่มารบกวนคุณเวลาพักผ่อน
ไม่เป็นไรค่ะคือฉันตื่นพอดีอะค่ะ อ๋อคือฉันว่าจะบอกคุณพอดีเลยอะค่ะว่า ช่วงเนี้ยเห็นคุณเหนื่อยกับฉันมาเยอะมากไหนจะไปรับไปส่งฉันอีกอะ ฉันก็เลยคิดว่าฉันจะให้คุณลาพักอาทิตย์หน้าสักสองสามวันนะคะแล้วคุณเนี่ยก็กลับไปหาลูกหาเมียคุณได้เลยค่ะ
ไม่ต้องหรอกครับคุณตอง จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่มีลูกแล้วก็ไม่มีภรรยาด้วยนะครับ
แล้วคุณมีคนที่ชอบหรือยังอะคะ
มีครับ เธอเนี่ยอยู่บ้านเกิดเดียวกับผมเลยครับ
เหรอคะแล้วบ้านเกิดคุณนี่อยู่ที่ไหนอะคะ
อยู่ที่ลำปางครับ
ลำปาง คุณเคยเห็น คนที่ใส่สร้อยแบบนี้บ้างไหมคะ
ไม่เคยเห็นนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับคุณตอง
สร้อยนั้น หรือว่า เขาจะเป็นคนที่ฉันตามหามาตลอด
ขอโทษนะคะคุณตอง ขอรบกวนสักครู่หนึ่ง
ค่ะมีอะไรคะ
คุณตองคะ ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีเรื่องอะไรคะ
ไม่ต้องเขินหรอกค่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นหมดแล้วค่ะ
เห็นอะไรอะคะ
ก็คนที่คุณตองตามหามาตลอดไงคะ คนที่ใส่สร้อยคู่เหมือนกับคุณ เมื่อกี้เขาเพิ่งเดินออกไปไม่ใช่หรอคะ
ใช่ไหมคะ คุณก็เห็นเหมือนกันกับฉันใช่ไหมคะ คุณแน่ใจใช่ไหมคะว่าสร้อยของเขาเหมือนกันกับฉันเลยอะ
แน่ใจสิคะ
ฉันว่ามันต้องใช่แน่เลยค่ะ เชิญค่ะ
คุณตองเรียกผมเหรอครับ
พอดีว่าเอกสารสัญญาระยะที่สามเสร็จแล้วอะค่ะ ฉันก็เลยกะว่า พรุ่งนี้จะให้คุณเอาไปส่งให้หน่อยอะ นี่ค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวค่ะ คุณก็มีสร้อยแบบนี้เหมือนกันเหรอคะ คุณคือปอนใช่ไหมคะ คุณจำฉันได้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่คุณไม่คิดจะบอกฉันเลยสักคำอ่ะ คุณรู้บ้างไหมคะ ว่าที่ผ่านมาฉันคิดถึงคุณมากแค่ไหน แล้วฉันก็ตามหาคุณมาตลอดสิบแปดปีอ่ะ คุณรู้บ้างไหมว่าฉันผ่านอะไรมาบ้าง
ใช่ครับ ผมจำคุณได้ตั้งแต่วันแรกที่ผมมาทำงาน ตอนนั้นเนี่ยผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ผมเนี่ยอยากจะบอกคุณว่าผมมันคือปอน คนที่รอคุณมาสิบแปดปี และผมเนี่ยก็ตามหาคุณมาตลอดเหมือนกันนะครับ แต่ตอนเนี้ย คุณเป็นถึงเจ้าของบริษัท แต่ผมเองเนี่ยเป็นแค่พนักงานขับรถ ผมคิดว่ามันคงไม่คู่ควรกันหรอกครับ นี่ครับจดหมายลาออก ผมขอลาออกนะครับ
นี่ เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งมันเหมือนกับปาฏิหาริย์เลยนะคะ แต่นี่คือสิ่งที่คุณทำกับฉันเหรอ
ผมกลัวว่าตัวผมเนี่ยจะทำให้คุณเสียชื่อเสียง ตอนนี้คุณมีทุกอย่างแล้วนะครับ ผมคิดว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะหาคนที่ดีกว่าผม ส่วนผมอ่ะ
ไม่ต้องพูดแล้วค่ะ ฉันขอแค่มีคุณอยู่เคียงข้าง แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ ได้ไหมคะ คุณอย่าลังเลอีกเลยนะคะ เราจะพยายามมันไปด้วยกัน แล้วต่อไปอ่ะมันต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะ ฉันไม่ขออะไรมากเลยนะคะ ฉันขอแค่ฉันมีคุณ แค่นี้ฉันก็พอใจแล้วอ่ะ คุณทำได้ไหมคะ
ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องการ ผมทำได้ครับ ต่อจากนี้ไปเนี่ย ผมจะไม่หายไปไหนแล้วครับ ผมรักคุณนะครับ
คุณรู้ไหมคะ ว่าฉันรอคุณมานานมากแค่ไหนอะ
ไม่ว่าเวลาจะพาให้เรารอนานแค่ไหน แต่สุดท้ายเธอก็เดินเข้ามา ในวันที่หัวใจยังรอเธออยู่เสมอ